ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทันครับ วันนี้ได้บักฮุ่งครับผม ได้บักฮุ่งจากสวนของ อ่าอ้าย นะครับเอามาจากน้ำยืนนะครับ ของไอ้เบิร์ดนะครับ ได้มาว่าเกือบตันกว่าๆพุ่นแล้วครับผม ก็ให้กินทั้งสดทั้งต้มนะครับ กินดีครับบักฮุ่ง กินดีทั้ง ต้มแล้วก็ดิบนะครับแล้วก็ ทั้งสุกแล้วก็ดิบคือกันนะครับ ตัวหน่อยกินดีนะครับ เขาจะกินทั้งเปลือกเลยนะครับบักฮุ่ง เอามาไว้หลายย่านเน่าถิ่มอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าฝนมันมันตกลงมาหลายนะ เฮ็ดให้มันขึ้นรานะครับเพราะเราเอามามันก็ ค่อนข้างสิงอมแน่ล่ะครับ ทั้งผลก็ต้มอยู่ครับ พายุเข้าหลายมื้อก็ดีครับ เฮ็ดให้น้ำในสวนหลาย น้ำในคอกก็หลายไปนำนี่ แต่ว่าระบายออกได้นะครับ ดีที่ได้บักฮุ่งนะครับดีที่ได้มะละกอมาไว้หลายนะครับ เฮ็ดให้การหาอาหารให้มันง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า ผักจากตลาดก็บ่ค่อยหลายนะครับ ฝนตกคนบ่ค่อยย่างตลาดบ่ค่อยซื้อผักซื้อหยังนะครับ ตัวเมียนี่อ้วนเลยครับตัวเมียนี่ ตัวข้างเดียวออกบ่ได้แล้วครับ ปิดกั้น หลายๆทางออกบ่ได้ละ เหลืออีกตัวหนึ่งครับบ่รู้ว่าสิ คิดอยู่ว่าสิไล่เข้าไปอยู่นำกันบ่ หรือเฮ็ดคอกให้ใหม่ก็ ค่อนข้างสิเฮ็ดยากมันเปียกนะครับช่วงนี้ ลูกก็บ่ทันได้เซากินนมอยู่ครับลูกนี่ คันอาหารเพียงพอแม่ก็บ่โทรมนะครับ ถ้าอาหารน้อยนี่แม่โทรมนะ เพิ่นนี่นะครับเบิ่งหมูน้อยกิน มื้อนี้ก็เอาให้กินประมาณ สี่สิบห้าสิบหน่วยพู้นแหล้วครับบักหุ่งนี่บ่ทันได้อิ่มอยู่ กินได้เบิดมื้อนะครับ ให้เบิดมื้อกินเบิดมื้อนะครับสำหรับหมูป่านะครับ โอ้ยท้องบวมใหญ่เลยตัวนั้น ทันยานมอยู่ครับ ครับผมมื้อนี้นำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้ครับ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ไปแล้วครับ